ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแต่งตามสไตล์ผมนะครับผม คลิปที่แล้วนะครับแต่งตามนักแข่งโปรลีกนะครับอันนี้จะเป็นคลิปแต่งตามสไตล์ผมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ไปดูเลยครับผมชุดแรกก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ชุดที่สองครับชุดที่สองประมาณนี้ครับผม ชุดที่สามแค่เปลี่ยนหมวกอันเนี้ยครับแค่เปลี่ยนหมวกอันเนี้ยสีแดงนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผมเอ้ยขออภัยครับประมาณนี้ครับ ชุดต่อไปเลยครับนี่ครับผม ประมาณนี้เลยนะ แต่งตามเลยนะครับผมถ้าใครมีก็แต่งตามได้เลยนะ นี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะสไตล์ผมนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับผมเพราะว่ามันมีไม่กี่ชุดเองนะก็ไปดูเอาแล้วกันนะ ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ใครจะ add มาก็ add ได้นะครับผม ID ประมาณนี้เลยครับ 65918284 add มาได้นะครับผม ก็ ใครอยากเล่นด้วยเดี๋ยวจะพาไต่ rank นะครับผม ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ